สวัสดีครับผมก็วันนี้ครับก็มาอยู่กับผม Ptg Gamer2 กันอีกเช่นเคยครับนะก็วันนี้ครับก็จะมา cast เกม Pokemon Crystal กันใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับนะ ก็หลังจากที่ผม ห่างหายไปนานประมาณ1เดือนครับหายไปโดยไม่บอกกล่าวเลยครับ เนื่องจากว่า ผมเนี่ยไปติด ไปคุย ไปสิงที่ Discord เซิร์ฟเวอร์ของตัวเองก็คือ Ptg Gamer2 Official Discord ครับ ถ้าใครอยากเข้ามาก็เชิญได้ครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ครับ ส่วนคลิปโปรโมทเนี่ย เดี๋ยวผมก็ค่อยทำทีหลังกันแล้วกันนะครับผมนะ ส่วนเรื่องของโปรเจกต์โปเกมอนEmerald Extreme Randomizer Nuzlocke เนี่ยก็รอกันไปก่อนครับ เนื่องจากว่า ผมก็ไม่ได้ cast เกมถี่ผมเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็นานๆจะลงทีครับ ก็ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ก็นานๆจะลงทีก็ช่วยรอกันอีกนิดนึง ถ้าผมมีอารมณ์ ลงก็จะลง ถ้าผมมีอารมณ์ cast ก็จะไม่ cast เลยก็ปล่อยล้างไว้อย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ หลังจากที่ว่าที่แล้วนะครับ ก็ได้สู้นะครับ ได้เดินทาง จากเมืองโคกานิครับ สู่เมืองเอนจูซิตี้ครับ แล้วก็ ไปสู้นะครับ กับซีเวอร์เอ้ยขออภัยฮีโร่ดิฮีโร่ที่หอคอยไฟไหม้แห่งนี้ครับ แล้วก็ได้เจอกับผู้ติดตามซุยคุณผมก็จำชื่อที่ผมไม่ได้ล่ะนะครับ แล้วก็ตกลงไปข้างล่างครับ แล้วก็ได้เจอกับ หมา3ตัวครับก็คือเอนเต้ไลของซุยคุณนะครับ แล้วก็แยกย้าย กับถิ่นที่มันอยู่ครับก็คือ กับถิ่นมั้งไม่ก็ วิ่งหนีวิ่งรอบเมืองนะครับ ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็หลังจากที่ ผ่าน quest ของหอคอยไฟไหม้เสร็จแล้วครับ ก็ได้ไปสู้กับ ยิมที่4ครับก็คือเอนจูยิมครับ คือสู้กับมัตสึบะครับก็ชนะไปอย่างไม่ยากกินสักเท่าไหร่นะฮะ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับก็ quest ต่อไปครับก็คือ ไปที่ นี่ครับ ที่นี่นะครับก็คือ เอนจู Dance Theater ครับ ผมไม่ค่อยถนัดอ่านชื่อภาษาอังกฤษเท่าไหร่เพราะว่าชื่อเมืองบางเมืองผมจะจำชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นซะมากกว่านะฮะ ของ gen 2อ่ะ นะครับผมนะโอเค พอเข้าไปครับก็จะเจอกับนี่ครับโรงละครเกโมโนครับก็จะเจอกับนางรำทั้งหมด5คนครับ ก็จะใช้ร่างพัฒนาของอีบุยครับ ก็ ไม่ซ้ำกันครับ ทั้งหมดกี่คนเอ่ย1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5ครับ5คน5ท่าครับผมนะ โอเค เริ่มต้นจากคนแรกก่อนเลย ผมขอ เอามอนตัวหลักขึ้นก็คือแม็กมาราชิครับมาดูทีมกันนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี แม็กมาราชิครับเลเวล30ครับ แล้วก็ บาราซูโบมิครับเลเวล8ครับซึ่งไม่ได้ใช้ครับก็เอาไว้ใช้เป็นก็ไม่ได้เอาไว้ใช้สู้หรอกก็เอามาใช้เป็น HM Master ครับนะ HM s l a นั่นแหละครับ แล้วก็โยโนสุกุเขาเอาไว้ใช้บิน แล้วก็ยุนเกลเลอร์ครับเลเวล19ครับ แล้วก็โอซุกี้ครับเลเวล20แล้วก็ รีเดียนครับผมไปจับหลังไมมานะครับผมนะโอเคนะครับ ก็มาเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนเลยครับนี่ครับ มาครับ Let's Battle นะ มาครับ versus กิโมโนเกอร์ นาโอโกะครับมานะครับ เปิดมาก็เป็น booster ครับมา booster ครับ ออกมาแม็กมาลาชิ โอเคSpring Storm นะ เดี๋ยวผมขอพูดอะไรนี่ โอเคไม่ตายครับ Tackle ครับ Swift ครับ นี่แน่เรียบร้อยแล้วนะผ่านครับ แต่มา720 EP ครับ ชนะนาโอโกะแล้วนะ ได้เงิน1,200ครับ โอเคครับคนต่อไปครับก็คือ นี่ครับ คนที่2ครับ Let's Battle นะ versus กิโมโนเกอร์ซายุครับเดี๋ยวนะชื่อมันคุ้นๆแต่ว่าเหมือนซายุหัวฟ้าที่อยู่ในแบงดีมเนี่ยเป็นมือกีตาร์ของวงโรเซเลียดีกว่าชื่อคนเหมือนเลยไม่ใช่ละคนละคนนะฮะมา เอฟี่ครับ ไปเลยไม่มาลาชิโอ้ยเดี๋ยวนะกดผิดขออภัย มาไม่มาลาชิออกมานะฮะ ที่ห้าอะไรดี Headbutt เอานะ ปรับ driving headbutt ไม่ใช่แล้วนั่นมันท่าโจมตีของนั่นมันท่ามวยปล้ำของคิดเป็นวานี่นะ ขออภัยพอดีช่วงนี้ผมติดมวยปล้ำมาหน่อยโอเค confusion ครับโอเค driving headbutt หัวเรียบร้อยแล้วนะ critical hit ครับโอเคผ่านครับผม โอเคผ่านครับชนะน้องซาโยะแล้วนะได้เงิน1,200ครับ คนต่อไปครับคนที่3ครับมา ครับ Let's Battle นะ versus กิโมโนเกอร์ใครเอ่ย ซูกินะครับซูกิไม่ใช่ซูซูกินะ <laughs> โอเค แบล็กกี้ครับเลเวล17ครับมาไมวาราชิ โอเคครับ Driving Headbutt หัวนี่แน่อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ครับ ถุยทรายใส่ครับลดความแม่นยำลงครับ Headbutt ครับ นี่แน่ โอ้โหไม่ตายว่ะ Pursuit ครับโอ้ยว้าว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 อยู่ว้าวอยู่ โจมตีเรือแสงว้าวครับ ถุยทรายใส่ครับ ลดความแม่นยำตอนนี้2ระดับแล้วครับนะ คุยใส่ครับ ป้าบเรียบร้อยแล้วนะโอเค ชนะซูกิแล้วนะ ได้เงินมา 1,224 โปเกดอนครับคนที่สามครับน่าจะเป็น คนใช้ ไอหัวไอขออภัย คนนี้รู้สึกว่าจะชื่อ คูมิหรือเปล่าไม่แน่ใจครับใช้เป็นชาวเวิร์ดครับจริงด้วยครับชาวเวิร์ด นะครับชาวเวิร์ดเลเวล17ครับบอกมาไม่วันละชิ น่าสู้ได้อยู่ Headbutt ครับ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง โอเคถุยน้ำลายใส่ครับเอ้ยอู้เย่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 อุ้ยอุ้ยแรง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  โอเคครับ Headbutt ครับนี่แน่เรียบร้อยครับนะ โอเคได้มา714 AP ครับเลเวล31นะครับสำหรับแม่มาราชิครับโอเค ได้ท่า Flame Wheel ครับเรียนไหมแน่นอนก็ต้องเรียนอยู่นะครับ เรียนครับเรียนแทนท่า ขออภัยครับเพราะว่าขออภัยที่มีเสียงรบกวนครับเนื่องจากว่าข้างบ้านเนี่ย เขากำลังตัดหญ้าครับก็คืออาจจะมีเสียงขึ้นตัดหญ้ามา แทรกนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยครับโอเค ก็แทนท่าอะไรดีEmber กันครับโอเค ตึ้งโอเค เรียนท่า Flame Wheel แล้วนะ โอเคชนะ คูมิแล้วนะนั่นชื่อคูมินะโอเค คนสุดท้ายครับ รู้สึกว่าคนสุดท้ายใช้เป็นซันดัสแล้วนะโอเคมาซันดัสครับโอเค ชื่อบิกิครับโอเค มา จริงด้วยครับซันดัสครับเลเวลเท่าไหร่ได้15ไม่17เท่ากันหมดครับเหมือน คือเอาง่ายๆครับร่างพัฒนาของอีบูทุกตัวเนี่ยไม่ว่าจะ ซันดัสบูสเตอร์ชาเวิร์ด เอฟี่หรือแบล็กกี้เนี่ยเลเวล71เลเวล77เท่ากันหมดแล้วนะโอเค Flame Wheel นะ นี่เนี่ย โอเคไม่ตายครับ Tackle ครับโอ้ยแรงแรง Flame Wheel ครับ นี่แน่เรียบร้อยแล้วนะผ่านนะผมนะ โอเค ได้มาทั้งหมด 717 EP ครับผ่านแล้วนะ ชนะบิกิเรียบร้อยครับได้มา 1,224 โปเกมอนเท่ากันหมดครับ โอเคครับพอชนะ นางรำเกมโมโนทั้งหมด5คนเนี่ยให้คุยกับคนลุงคนนี้ครับเขาจะบอกว่า โอเค โอเค พอคุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะให้ท่า Surf กับเราครับโอเค ได้มาแล้วครับ hm3 ครับท่า Surf นั่นเองครับ โอเคนะครับผม แต่ประเด็นคือโปเกมอนที่สามารถใช้ Surf ได้ผมไม่มีครับ นี่ครับไม่มีเลยที่ตัวครับที่สามารถเรียนได้ครับ <coughs> ต้องเอามอนตัวใดตัวหนึ่งออกจากทีมครับก็คือ ถึงจะสามารถเรียน Surf ได้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวกดผิด ขอไปฮิวโปเกมอนก่อนครับนะโอเค ไปฮิวโปเกมอนก่อนนะครับ โอเคครับ เอากดไม่ติด โอ้ยตกใจหมดนึกว่า ปุ่มรวนเอา เขาทำไมเนี่ย โอเคครับตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลข38ครับ ไปครับเดินทางกันต่อครับปึ๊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 บโอเคไม่เจอบอล ปึ๊บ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 โอ้โหเจออีกแล้ว คอยครับ ฟิวิว นี่แน่เรียบร้อยแล้วนะ หลบเทรนเนอร์ให้พ้นครับ ถนนหมายเลข39ครับ คนนี้จะโดดทันไหมโอ้โหหลบไม่พ้นทันยังไงก็โดนครับ มาครับ พิกาจูครับ เฟบิโอนะ นี่แน่ ตายครับ โอเค หลบครับหลบหลบหลบเฮ้ยอุ้ยเกือบไม่พ้นเดี๋ยวนะ เอ้ยได้อยู่ โอเค ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเดี๋ยว โอเคครับตอนนี้ถึงเมืองอาซากิซิตี้แล้วนะโอเคก็จะเจอกับฮีโร่นะครับนะ ถ้าใครอยากอ่านก็กด pause แล้วก็อ่านได้ครับ เขาบอกประมาณว่าถ้าอยากสู้ยิม เมืองที่เมืองอาซากิเนี่ยต้อง ไปที่ประภาการไม่ขออภัยประภาคารแสงสว่างก่อนครับที่ พี่คังอาศัยอยู่ก็คือเนื้อเรื่องข้าวเนี่ยของเมืองนี้ก็คือที่ประภาคารแสงสว่างอ่ะมันจะมีเดนริวครับซึ่งเดนริวอ่ะเกิดอาการป่วยครับขาดแสงสว่างครับ คือต้องไปหายา Secret Potion ที่เมืองทันบะซิตี้ครับก็คือเมืองถัดไป เมืองถัดไปของเมืองอาซากิครับที่อยู่ ซึ่งการเดินทาง ซึ่งการเดินทางสู่เมืองทันบะเนี่ยเราต้องมีท่าเซิร์ฟครับถึงจะสามารถเดินทางข้ามน้ำนะครับ สู่เมืองทันบะได้นะโอเคนะครับ โอเคเทรนเนอร์ไม่ต้องสู้ครับโอเค ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวบ้างครับก็ แม่มาราชิโชว์ทามาเยอะแล้วเอายุนเจเลอร์มา ใช้แม่มาราชิมาเยอะแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นยูเจเลอร์บ้างครับนะ จะสู้ไหวไหมเนาะยูเจเลอร์เนี่ย ไม่ค่อยมีเวลาเก็บเวลเลยครับโอเคมา เล็ง speed ครับ โยโรสกูครับ มา Confusion ครับนี่แน่โอ้ไม่เข้าเลยว่ะ Confusion ครับ จิกครับ Confusion ครับ ฟอร์ไซครับ Confusion ครับนี่แน่โอเคติดมือครับตีเองสวยเรียบร้อยครับเหลือ25สำหรับยูเกเลอร์ครับผ่านครับผม โอ้โหโดนอยู่ดี กะลาสีเรือครับมาเนโรโบครับ Confusion นี่แน่ Bubble ครับ Confusion ครับนี่แน่ ผ่านครับต่อไปครับเป็นเนโรโซครับไม่เปลี่ยนตัวครับนะ Confusion ครับโอ้โหโคตรแรงถืออะไรใส่ Confusion ครับเรียบร้อยโอเคเลเวล21นะครับสำหรับยุนเกลเลอร์ครับโอเคนะครับผมนะได้ท่า Psybeam ด้วยโอเคครับผม โอเค เดินทางสู่ชั้นต่อไปครับป้าบ หลบครับ คนนี้หลบไม่พ้นว่ะหรือเปล่า นั่นไงโดนจนได้ครับ มา กาดี้ครับ มา เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเซต moveset ก่อนครับปึ๊บ sweep ครับไม่ได้อีก เดี๋ยว Psybeam ครับ อุ้ยโคตรแรง Psybeam ครับเรียบร้อยครับนะ โอเคกาดี้ครับ Psybeam นี่แน่ เป่าครับโอ้โหเอาเป็นเรเดียนมา ได้ครับ Comet Punch ครับโอ้โหว้าวอีกเว้ยเลย เลียครับ Comet Punch ว่าวอีกเป่าครับ โอ้โหจะเป่าอะไรแยะ คัดครับเอมเบอร์ตายเลยโอ้โห เอาเรเดียนมาบ้างดีกว่าครับมา Comet Punch ป้าบเรียบร้อยครับ ไม่สูงเท่าสำหรับเรเดียนครับโอเค นะครับ โอเคคนนี้ยังไงก็ต้องโดนครับ มา พูดถึงพี่คังด้วยครับนะ มาครับ มารีนครับ ใส่บีครับ นี่แน่ โอเคถืออะไรใส่อุ้ยเหลือหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะโอเคไม่ได้สองแล้วครับสำหรับยุนเกเลอร์ครับโอ้โหเกือบ ยุนเกเลอร์ครับโอ้โหเกือบตาย potion ครับ เจอเรื่อยๆเลย นะครับ โอเคครับ โอเคกดระบาดสักนิดหนึ่งครับโอเคมาเนโรโซครับ ไซบีม โอเคถุยน้ำลายใส่ครับ ใส่บีมครับนี่แน่ โอเคผ่านครับ โอเคได้อีเทอร์ครับ โอเคใกล้ถึงชั้นบนสุดแล้วนะอีกชั้นหนึ่ง หลบครับ โอเคหลบทันโอ้ยเดี๋ยวเริ่มเก็บของ เก็บของก่อน Super Repel ครับโอเค นะครับ โอเคครับก็เราก็จะเจอกับพี่คังและเดนริวที่กำลังป่วยอยู่นะครับ เขาบอกว่า เดนริวตัวเนี้ย ในการป่วยครับเมื่อมีแสงสว่างส่องประภาคารครับคือประภาคารแสงสว่างอย่างเนี้ยต้องการแสงสว่างจากเดนริวเพื่อ ยาม ตกกลางคืนเนี่ยจะได้มีแสงเพียงพอที่จะส่องประภาคารได้อย่าง สว่างได้มากขึ้นครับโอเคถ้าไม่มี แบบว่ายังไงอะ ถ้าดินริวตัวเนี้ยยังป่วยอยู่ก็ไม่สามารถ รับแสงสว่างได้อย่างเพียงพอเขาคือ ต้องเอาง่ายๆครับต้องไปเอา Secret Potion จาก เมืองที่เมืองทันบะครับก็คือ เมืองถัดไปเนี่ยนะครับ โอเคเก็บของกันครับ Super Potion ครับ โอเคครับผมนะปึ๊บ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  โอเค part นี้ผมอาจจะไม่ค่อยเอ้ยทำไม part นี้น่าจะผมน่าจะไม่ค่อยพูดตะกุกตะกักสักเท่าไหร่นะครับ โอเคมาไง ลงไปครับลงไปนะครับลงไป นะครับ โอเคครับ โอเคครับผมก็ขออภัยครับ โอเคครับก็สำหรับ part นี้ครับผมก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนครับ part ต่อไปครับก็เดินทางสู่เมืองทันบะซิตี้ครับ แล้วก็ไปเอา Secret Potion ครับ แล้วก็ไปสู้ยิมที่ 5 ครับ ก็คือยิมของ คิชิมะครับนะ โอเค คิชิมะวะลืมชื่อนะครับ แล้วก็ ผมกะว่าจะลุยทีเดียว2ยิมรวดก็คือยิมของคิชิมะแล้วก็มิคังครับ มั้งนะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาจำกัดผมก็คงจะสู้แค่คนเดียวครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ครับในคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับนะ สวัสดีครับผม